สวัสดีค่ะ พี่พรนะคะ พี่ธัญญาภรณ์ ไกรภูเบศเป็นคณะกรรมการบริษัทของบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน เรามีทั้งช็อปชื่อ Beauty Buffe Beauty Cottage แล้วก็ Beauty Market รวมแล้วประมาณ 330 กว่าสาขา แต่ว่าที่เยอะที่สุดก็คือ Beauty Buffe นี่นะคะ สไตล์เนี่ยมันเป็นสไตล์เขาเรียกว่า Eclectic เพราะว่ามันไม่ใช่ modern มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเหมือนหลุย มันไม่ใช่อะไร คือมันเป็นอะไรที่ไม่ fix eclectic คือการหยิบชิ้นโน้นชิ้นนี้ขึ้นมาประดับ ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราชอบ ปกติแล้วพี่เป็นคนชอบแต่งบ้านมาก แต่งบ้านเองอะไรพวกนี้ค่ะ ปรับเปลี่ยนมุมอะไรต่างๆของพี่พรเอง สีเนี่ยปกติเวลาแต่งบ้านพี่พรจะใช้ไม่เกิน4สี ก็ถ้า major หลักๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทา เทาดำ ถ้าดำไปเนี่ยก็จะไม่เหมาะกับบ้าน มันจะไม่อบอุ่นจะเป็นสีเทาดำแล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีเงิน แล้วจะมีสีทองเนี่ยแซมนิดๆเพื่อให้มันดูแวววาวอะไรประมาณ ถ้าเป็นตอนแรกตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าในการทำเราเห็นเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องสำอางอย่างเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับ มันอาจจะเป็นธุรกิจอื่นๆด้วย ถ้าเรามองออกว่าเฮ้ยมันมีจุดเขาเรียกว่ามันยังมีจุดอ่อน มันมีจุดที่เราแทรกเข้าไปได้ มันมีจุดที่เราแทรกแล้วเราได้เกิด พี่พรจะรู้สึกไม่กลัว พี่พรรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ มันจะดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ใหญ่อันนี้พี่พรก็จัดสวยๆ แต่ว่าถ้าเป็นครอบครัวก็จะทานมุมนี้ <laughs> คือมุมที่นั่งกันใกล้ๆกันอะไรประมาณแค่นั้นมุมนี้ก็จะนานๆที ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่มาก็หลายคน แต่โดยส่วนใหญ่ทุกคนจะสนุกเฮฮากับการอยู่ข้างนอกมากกว่า มีพูบาร์ใช่ค่ะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ คือเวลาพี่พรแต่งบ้านหรือทำอะไรเนี่ย มันจะมีภาพของลูกชายของพี่เนี่ยโผล่ขึ้นมาตลอดแล้วก็พี่พรก็จะเห็นภาพว่าเนี่ยลูกๆจะวิ่งขึ้นข้างบน พี่ก็จะ คือเวลาพี่พรคิดถึงห้องอะไรหรือจะทำอะไรขึ้นมา มันจะมีภาพลูกชายกับ activity ของเขาว่าเขาอาจจะปาร์ตี้กับเพื่อนเขาจะอะไร มันก็จะเกิดจินตนาการขึ้นมา พี่พรรู้สึกว่าการที่แบบ Hello เป็นหนังสือที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นลักษณะของ บางทีแบบ การแบบให้สัมภาษณ์ที่เป็นแนวคิดหรือแนวให้กำลังใจอะไรพวกนี้ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามบทสัมภาษณ์ แล้วก็การเปิดบ้านเร็วๆนี้จาก Hello ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ